ฮึฮึโอ้โหถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง ถึกแล้ว นี่นี่นี่เพื่อนนวลอยู่
ของแจ๊ดเลยพี่น้อง
อ่ะ กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่งทุกๆท่าน มื้อนี้ก็พบข้อยอีกบ่าวบ้านนา Channel เนาะ มื้อนี้ข้อยสิมา ดักกระแตพี่น้องเอ้ยนี่ เอากระแลบพี่น้องเอ้ย เหยื่อก็คือ หมากลองกองพี่น้องเอ้ย กระแลบซองซองหลางเนาะจักสิได้จักโตเนาะ ตอนนี้ก็ ตอนแรงพี่น้องประมาณ เกือบสิห้าโมงเนาะ ค่อยสิดักไว้แล้วก็ยามเลยว่าสิถึกจักโตเนาะ สองหลางนี่สิได้บ่หรือบ่ได้ ใส่นี่ หน้าป่าหกนี่ละแคมสวนพี่น้องเลย เดี๋ยวไปใส่เลยเนาะเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งว่า สิถึกบ่ถึก ประมาณชั่วโมงหนึ่งยังยามพี่น้องเลย ใส่และยามเลยจักสิได้บ่ได้ ไปไปใส่เลยพี่น้องเลย นี่ รางที่หนึ่งใส่แล้วเนาะพี่น้อง ใส่ นครไม้นี่แหละ นี่รางที่สองพี่น้อง รางที่สองใส่ในดินพี่น้องเลยบ่ได้ใส่นคร เดี๋ยวสีค่ำๆจังหน่อยประมาณชั่วโมงหนึ่งยัง มายามมาพี่น้องมาลุ้นมาเบิ่งน้ำค่อยเด้อ ว่าสิได้บ่ได้ อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลายามแล้วพี่น้องเอ้ยมายามแล้วใกล้สิค่ำแล้วตะเวนสิตกแล้ว รางที่หนึ่งเนาะใส่ไว้ในนี้ ไปเข้าไปเบิ่งว่าสิถึกบ่ถึก ประมาณชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นมาเบิ่งน้ำค่อยเด้อ ว่าสิถึกบ่ถึก รางที่หนึ่งเฮานี่ ฮึฮึโอ้โหถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง ถึกแล้ว นี่นี่นี่เพื่อนนวลอยู่ ถึกแล้วถึกแล้วกระแตกระแต มันอยู่ทางพื้นผมพี่น้องเลย ถึกตีนมัน ให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่นี่พี่น้องมันมันมืดแน่เนาะ พี่น้องอาจจะบ่เห็นปานใด เบิ่ง ดึงมาก่อนพี่น้องเลย โอ้มานเด้อ ดางที่หนึ่งกระทึกแล้วพี่น้องเลย นี่ แกเสือกก่อนพี่น้องเลย โอ้โห โอ้ โอ้นี่พี่น้องใหญ่เอ็นได้ กองบ่โฟกัสเนาะนี่ อุ้ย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  โอ้ยอย่ามันกัดพี่น้องเอ้ย นี่ ของแจ๊ดเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่ นี่ หลังที่หนึ่งนะพี่น้องเอ้ย ทับเล็บตีนน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ตาย พยายามหลังที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ฮะหลังที่สองพี่น้องอยู่ในดงนี่แหละ ในป่านี่แหละป่าแคมสวนนี่แหละ กาใส่ไก่เดียวน้อยน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ย่างมากก็ น้อยหนึ่งฮอต ฮะเข้าไปเบิ่ง ว่าสิถึกบ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้ใส่อยู่ในปุ๊บพี่น้องเอ้ยใส่ในดินตัวเนี้ย หลังนี้ใส่ในดิน โอ้ถึกแล้วพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ โอ้ ปลาตัวมื้อนี้ถึกเด้อ ตายแล้ว สองล่างได้สองโตมื้อนี้พี่น้อง ถือว่า คุ้มอีหลีมื้อนี้ ใส่กับดักนี่ มานมานมานกับดักมื้อนี้ นี่ตายแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถือว่ามือหมานพี่น้องเอ้ย นี่ สองลางได้สองโตพี่น้องเอ้ยโอ้คุ้ม กระแต คักคักคักได้อาหารแรงแหละพี่น้องเอ้ยลาบ แซ่บขนาด ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม สองบ่าวบ้านนา channel เด้อ